อัปเดตข่าวสพฐกระทรวงศึกษาธิการประจำวันจันทร์ที่ 16 มิถุนายน 2568 พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดร.สิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการและว่าที่ร้อยตรีดร.ธนุวงศ์จินดาเลขาธิการกปท.ร่วมพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ Partnership School Project ระหว่างธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนและสถานศึกษาในจังหวัดศรีสะเกษสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีดร.ธนุวงศ์จินดาเลขาธิการกปท.ร่วมเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้ AI Artificial Intelligence ในการบริหารจัดการหลักสูตรออกแบบการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะและการเก็บสะสมผลงานทางวิชาการด้วย Google Sites ดร.สิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยดร.ภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัตธรรมรงค์ผู้ช่วยเลขาธิการกปท.ร่วมการประชุมซักซ้อมพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU ความร่วมมือโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพดร.สิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยดร.ภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัตธรรมรงค์ผู้ช่วยเลขาธิการกปท.ให้เกียรติลงนามป้ายสุขาดีมีความสุขของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรดร.เกศทิพย์สุภาวานิชรองเลขาธิการกปท.พบปะให้กำลังใจผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยองในการประชุมโครงการพัฒนาศักยภาพรองผู้อำนวยการสถานศึกษาให้มีผลการปฏิบัติงานตามกรอบภารกิจของสถานศึกษาและสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ 2568 ดร.พัฒนา พัฒนาทวีดลรองเลขาธิการกปท.ลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานในสถานศึกษาหลายแห่งทางด้านความพร้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่ชายแดนและการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาดร.พัฒนา พัฒนาทวีดลรองเลขาธิการกปท.เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากลพิซซ่าดร.พัฒนา พัฒนาทวีดลรองเลขาธิการกปท.เป็นประธานในพิธีเปิดอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาศักยภาพข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานส่วนกลางหลักสูตรการพัฒนากรอบแนวคิดผู้นำการศึกษาคุณภาพเข้มแข็งเชิงรุกดร.พัฒนา พัฒนาทวีดลรองเลขาธิการกปท.เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศึกษานิเทศประจำปีงบประมาณ 2568 รุ่นที่ 3 ระยะก่อนการพัฒนา Pre-Training ผ่านระบบ Zoom Meeting ดร.ที ภวังคนันท์รองเลขาธิการกปท.เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำหลักสูตรอบรมผู้สนับสนุนโรงเรียนส่งเสริมความปลอดภัย Safety Promotion School SPS Teams ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดร.ที ภวังคนันท์รองเลขาธิการกปท.เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างความเข้าใจในการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนแห่งความสุข The School of Happiness ประจำปีงบประมาณ 2568 ดร.ที ภวังคนันท์รองเลขาธิการกปท.เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off เดือนแห่งการเยี่ยมบ้านนักเรียนประจำปีการศึกษา 2568 ตามนโยบาย จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เขตตรวจราชการส่วนกลาง
อัปเดตข่าวการศึกษาก่อนใครต้องกลาย OA ข่าวสพฐ.